ตอนแรกก็คิดว่าหูฟังพังก็เลยสั่งมาใหม่ พอสั่งมาใหม่ ใช้แล้วก็ยังไม่ได้ยินเหมือนเดิม เสียบเสียบหูฟังไม่ติดไม่เข้า สรุป พี่คิดว่า iPad พี่นี่แหละพัง <laughs> คิดว่าหูฟังพังที่ไหนได้ iPad นี่แหละจะพังแล้วคุณดู ใครอยากจะสนับสนุนก็สนับสนุนได้ที่ stream นะคุณดูหรือจะ donate ก็ได้ <laughs> ตอนนี้คือแบบของเริ่มพังไปทีละอย่างโอ้ย คลิปนี้พี่ก็มาสุ่มเล่นกับคนดูนะคนเมื่อคืน เปิดเลข ตอนนี้รีแรงแล้วนี่คือซีซั่นสี่สิบเอ็ดแล้ว คลิปนี้เปิดเลขคนดูมาทั้งตี้นะคะ ตอนนี้พี่ก็วิ่งไปวิ่งมาหาศัตรูไม่เจอ ไปโดนไอตัวที่มันเปิดกล่องข้างหลังยิงตุยเลยค่ะ แล้วพี่ก็ลงมา ตอนนี้ก็จะลงไปตรงนั้นก็ลงไม่ถึงนะคะ ลงมาตรงนี้เห็นไอตัวนี้มันยิงอยู่ ก็ตามว่าจะไปยิงมัน มันเอา เอ็ม หกสิบ ยิงพี่เกือบสู่ขิด เอาสมวกเกือบแตกเลยเอา เอาเรามีแค่ทอมสัน ทอมสันก็เบาเกิน ก็ไปเปิดเอาปืนฟรี แต่ก็ไม่ได้ใช้หรอก ว่าจะตามหามันก็มันหายไปแล้ว สแกนไม่เจอแล้วอะไม่รู้มันไปทางไหนแล้วไอตัว เอ็ม หกสิบ ตอนนี้ก็ว่าจะไปเก็บของเดิม ที่ตุยตรงนี้ แต่ว่ากระสุนไม่มีเลยคุณดู เนี่ย พี่วิ่งหากระสุนคือกระสุนไม่มีอะเอาดู กระสุนมีแค่เท่าไหร่เองสามสิบอะยิงตุยไปหนึ่งตัว <laughs> กระสุนมีสามสิบที่มันแถมมากับปืนอะก็ไปเปลี่ยนกระสุนในนั้นมันหมดแล้ว ยิงตุยไปหนึ่งตัว แล้วมันเหลืออีกหนึ่งตัว จะยิงไงกระสุนมีเดียว มีประมาณยี่สิบกว่า แล้วก็โดนมันยิงยังไม่ทันได้ยิงมันเลยโดนมันยิงก่อน พี่ก็ยิงมันไปมันโผล่มานิดนึงพี่ก็ยิงมันแล้วก็ให้คนดูไปยิงต่อนะคะ มันก็สู่ขีดไปค่ะ ตอนนี้ก็หากระสุนค่ะ กระสุนขาดแคลน ก็มาเอายา คนดูก็ยืนไม่กล้าเอา พี่ก็จะมาเอายาหากระสุนอยู่ ใครอยากเล่นกับพี่ให้พี่ stream ตอนประมาณสี่ห้าทุ่มนะคนดูถึงตีสาม ถ้าเด็กนักเรียนน่าจะดึกเกิน ใครอยากเล่นก็รอนะ ใครอยาก support ก็ support ได้นะ ตอนนี้มีแต่ของพังเลย โอ้ย หัวจะปวดแต่แต่ละมือแต่ละ day แล้วคนดูเบอร์สามก็ไปเจอศัตรูนะคะ พี่ก็ว่าจะไปช่วยเนี่ย โอ้จะไปยิงไอ้เสื้อขาวข้างหลังยิงพี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เสื้อขาวมันก็วิ่งหนีไป ไม่รู้เสื้อขาวยิงพี่หรือเปล่า แล้วพี่ก็มาใช้ปืนตะขอมายิงมัน มันกำลังจะโยนระเบิด มันก็หมดตี้ไปค่ะ ช่วงนี้ก็พากแบบไม่ได้ใส่หูฟังเลย ไม่มีหูฟัง ไม่มี มีนะหูฟังแต่ iPad ไม่รู้มันจะพังหรือเปล่า มันเสียบหูฟังไม่เข้า อุตส่าห์ซื้อหูฟังมาใหม่ก็ใช้ไม่ได้อีก หูฟังสงสัยตอนนั้นมั้งที่มันช็อตช็อต ที่ stream แล้วมันช็อต โอ้ยตอนนี้คือแบบมีแต่ปัญหารุมเร้า <laughs> แต่ก็สู้ชีวิตมาก ตอนนี้พี่ก็มาที่ตู้ม่วงแล้ว พี่จะมาซื้อปืน ปืนที่พี่อยากจะเล่นนะคะ ทุกวันนี้ไม่ไม่ได้อยากจะดันแต้มนะ ไม่ได้ดันไม่ได้อยากดันแต้มเกมนะ อยากดันแต้มปืนเนี่ย จะดันปืนบาเลตเทพสาตา มีเป้าหมายในการเล่นเกมในการดันแต้มปืน แต่ก็หาปืนยากยาก ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ดูให้จบนะคนดู ช่วงหลังมันจะมีแบบช็อตระทึกใจ ตอนนี้พี่ก็เห็นศัตรูลงใหม่นะคะ พี่พี่นึกว่า มีมีคนดูอยู่ใกล้ๆพี่ไม่มีเลย มันลงมาพี่ยิงมานัดเดียวเอง สงสัยมันโดนใครยิงมาก่อน พี่ก็ไม่แอบซุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ เผื่อจะมีศัตรูมาอีก พี่สแกนหาแล้วนะ มันลงมาแล้ว แล้วมันก็เห็นพี่แล้วนะ มันจะมาแตะเหรียญนี่นะมั้ง มันเห็นพี่ เอาไอ้สองสามยิงพี่ ก็ยิงมันตุยไปค่ะ พี่ก็จะมาดึงคนดูละ เล่นกับพี่ไม่ต้องกลัวล้มนะคนดู ถ้าตุย ถ้าพี่มีเหรียญเดี๋ยวพี่ไปชุบให้ บางทีพี่ไป บางทีพี่จะไปชุบยังไม่ถึงตู้เลยพี่ตุยก่อน <laughs> กำลังจะถึงตู้โดนศัตรูยิงก่อน ตอนนี้ก็มีศัตรูมาเยอะแยะเลย พี่กำลังจะยิงไอ้ตัวนี้ข้างบนสองตัวมันมายิงพี่เลือดเหลือน้อย และไอ้ตัวลงใหม่มันเอาปืนพกมายิงพี่อะ ขิด เกือบขิด ดีนะคนดูอยู่ใกล้ๆ แต่ตอนนี้พี่ก็จะไปช่วยนะคะ ไปช่วยหรือเป็นภาระก็ไม่รู้ ใช้ปืนตะขอลงมาโดนยิง ตอนนี้ก็จะกลับไปที่เดิมแล้ว จะใช้ปืนตะขอไปอยู่บนเต็นท์ละ ยิงก็ยิงยังไม่ทันได้ยิงเลยคนดูยิงก่อน ตอนนี้ก็ สแกนเหมือนเจอแถวนี้ก็เลยขึ้นมาดูไม่มี ก็จะไปอยู่บนป้อม เลยอีก โอ้ยใช้ปืนตะขอเลยโดนยิงเกือบขิด ใครมันมายิงพี่พี่ก็มองหามัน แต่ไม่ใช่ตัวนี้หรอก อีกตัวที่มันยิงพี่มันอยู่บนป้อม ไอตัวนี้มันโดนยิงมันก็วิ่งหลบไปอยู่ แล้วคนดูก็ไปลุมมัน โดนลุมแน่แม่สาวน้อย ตอนนี้พี่ก็เห็นนะไอตัวบนป้อมนี้ที่มันยิงพี่อะ มันเอาไอวอลปิดพี่ก็ยิงมัน พี่ก็เล็งดีๆยิงหัวมันแตกไปค่ะ ตอนนี้ก็พี่ก็ช่วยยิงแล้วก็บูย่ามาค่ะ ใครดูอยู่ก็ฝากกดติดตามบัญชี TikTok บัญชีหลักบัญชีรองด้วยนะ มันแอปแดงด้วยนะ ขอบคุณค่ะ